พระพิฆเนศวรปางมหาเทพรุ่นเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ซึ่งผู้มีจิตศรัทธาได้เช่าบูชา
หยิบไปได้ยังไงอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะไม่รู้เป็นอะไรเป็นเมมโมรี่มัน
เพื่อนำเงินรายได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
มันมีเมมโมรี่หลายอันเดี๋ยวจะเอาสลับกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ ในโอกาสที่ทรงเฉลิมพระชนมพรรษา
คนให้ทำให้หน่อย
แปดสิบ พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ห้องน้ำเหมือนกันตอนแรกกะว่าจะอาบให้เป็นชั่วโมงนะ
ข่าวในพระราชสำนักค่ะ
อาบไปได้แป๊บเดียวเอ๊ะมาดู
ต้องติดตามชมเก็บตกกับคุณพัชรศรีเบญจมาศนะคะสำหรับวันนี้คุณชาญชัยและดิฉันอินทิราลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ระแวง เอ้าอาบแค่สิบนาที ปัดเอง ตั้งไว้หน้าโต๊ะตัวเองนะ
สวัสดีครับ
เอ้ย เอ้ย อิ่มพอดีเลยมาคน เอาไปหลังกลับมา
อ่ะ
เอ้ย
ธนาคารไทยพาณิชย์เชื่อมั่นและชื่นชมน้ำใจ
เอ้ย
มาตลอดหนึ่งร้อยปี
โอ้โห
มา
ทำลาย
มาแบบตัวก็ได้
โอ้โหเด้อทำไมน้ำลายหนูไหลขนาดนี้อะลูก
หรือมาแบบหรูๆก็ได้
แดง กลางเลยอ่ะ
เอสเปซอโศกรัชดาเฟสใหม่เปิดตัวหนึ่งถึงสี่มีนาคมนี้ที่สยามพารากอน
กินหน่อยเฮ้ยน้ำลายจะไหลยืดยืดยืด
ถึงสุดท้าย ซื้อเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่ของคุณได้แล้วในงานโมเดิร์น
อ๋อลืม
มหาอาณาจักร
หิวแล้วเหรอกินสักพักนึง
ดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ ลดกระหน่ำโลก
อันนี้ไปก่อนไปไปไปเดี๋ยวกินนมเดี๋ยวกินนม
ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงสี่มีนาคมนี้ณ
อืมอืมอืมลืมลืม
ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
น่าลืมไปชงนมก่อนยกผม
กินนมนานยังไง
พักกันไป
เอากี่ออนนะ กี่ออน
เอาเยอะก็ได้กินเยอะแล้วตอนนี้
ให้เส้นผมหอมสดชื่นสวยเป็นเงางาม
มันก็ไม่ทานนะทานนานแล้ว
โอ้ยกระดาษอะลูก
แครอทเฮอร์เบิลเอเซนส์สูตรสารสกัดส้ม
นี่ค่ะ
อ่า ดีมาก
พ่อจ้าแม่จ้าหนูมาแล้ว
รถไม่ค่อยใช้แครอท
สำหรับไลฟ์สไตล์ทุกวัน
ไม่ดีอ่ะ
เครื่องยนต์
รถไม่ค่อยใช้อะ
เออ
แล้วมัน
ดี ไอ จี เอส
มันอ่อนมากเกินไป
มือถือขึ้น
นะ แม่แครอดีมากแชมพูแชมพูแครอดีมันแพงแพงแพงกว่าซันซิลเมื่อก่อนเยอะเลยอะ
เดี๋ยวก็
แครอทไม่ดีหรอก ไอ้ห่อยี่ห้อที่รถใช้อยู่แล้วนะแม่ใช้ก็รถ
มันแล้วแต่ตัว
นิ่มดีนะ
ซันซิลอะ
แม่ของแม่จะถูกกับสีเลือดหมู
สีแดงเข้มใช่ป่ะเออหนูว่าจะเปลี่ยนอันนี้หมดแล้วจะเอาเป็นสีแดงเลย
เอช พี Pavilion Pro พี ซี แรงด้วย Intel Core ทู Duo Processor สิ่งเดียวที่ทำให้คุณไม่อยากออกจากบ้าน รุ่นใหม่ Isuzu Mu เซเว่น
ถุงอะไรอ่ะ
Activo
ถ้าไม่จะไปอยากไปทำฟันนะ
โช
ต้องใช้อะไรอ่ะซื้อมา
ทำอะไร
อิสระเครื่องยนต์ใหม่ซุปเปอร์คอมเกรด สามพัน
เอาให้ดูไหม
วี จี เอส
ทำฟันอะไร
Isuzu Mu เซเว่น Activo
เอ็ม พี ซี เหรอ
นุกไม่เชื่อในความมหัศจรรย์
เอ็มพีสี่
อือฮึ
แต่เชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้ค่ะ
แล้วยี่ห้อมันดูตรงไหน
วิทยาการล้ำหน้าจาก L'Oreal พิสูจน์ได้กับตัวนุกเอง
ไม่มาทำแค่นี้ไม่กี่ยี่ห้อพอ
ถึงได้ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในสามสิบแปดประเทศไงคะ
แต่ยี่ห้อเยอะๆเยอะนะไม่เอาด้วย เอามือทองมาขายแล้วหนึ่งกิ๊กขายสองพัน
ทำไมร้อน ทำไมอ่ะ แม่จ้าหนูหิวนมใช่ป่ะ
เปิดราคาเลยสองพัน
บอกแม่ดิบอกแม่บอกแม่ไม่บอกพ่อ
ไม่เอาหรอก ไปเดินใหม่ถูกนะ
แม่ก็จะคุย ไม่รู้เขาจะกินยังไม่รู้นะ
หมา
แต่นี่ขวดนี้ไม่ส่งตอนห้าโมงที่กินหมดเลย
แม่ปุ่นอะไรลงมาตรงเนี้ย
เราเปลี่ยนแต่เบอร์โทรที่โคไม่เปลี่ยนค่ะ
อยากได้อ่ะ ทำกี่ใบแล้ว
ตัวคุณจี เอส เอ็ม ของคุณ
พบกับละอ่อนช่างซอเจียงใหม่ในทุ่งแสงตะวันเจ้า
เขาก็กินรส
อ้าวหมด
เป็น ดูอ่ะ มันมีต้องขายประมาณที่ได้มา
อะไรเหรอพูดมาเรื่องอะไร
เป็นตู
พูดถึงเขาซื้อเขาซื้อบัตรเติมเงินเนี่ยผลกำไรดีไหม คนที่ขายบัตรเติมเงินกำไรดีไหม
ใบละห้าบาท
บวกต้องบวกต่างหาก
สวัสดีค่ะพบกับเก็บตกข่าวสู้ๆกับกะละแมสู้
อ๋อถ้าขายเกินคนก็ไม่ซื้ออีก
นี่กำไรไปถึงห้าบาทแล้ว
แน่นอนนะคะเก็บตกเรื่องแรกเราจะไปออกสู้กันที่เมือง
ห้าสิบ ห้าสิบเขาก็มาขายห้าสิบห้าแต่เราก็ซื้อมาไม่ถึงห้าสิบ
เวลาเราจะซื้อมาสี่ห้ามันได้ประมาณ
เจ็ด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 
สี่เจ็ดใช่ไหม
ก็ได้ได้แปดบาท
นะ
ก็ดีนะ ดีกันที่เขาไปปล่อยกู้ดอกร้อยละสิบ
ยกแค่ครึ่งแรงไม่ได้ยกขนาดนั้นหรอก
แม่เลยเวลาลงไม่ไปเรียนก่อนนะ
หนู หนูจ้าเป็นยังไง
ทั้งสามร้อยโล
รู้สึกว่าหงุดหงิดไหม เอาเลย โอ้โหเก่งจังเลยจะเดินเหรอจะเดินเหรออ่ะเดินดิเดินดิอ่ะให้เดิน
จะดิฉันจะยกช้างอย่างเดียว
อ่ะเดินอ่ะเดินเดินเดินอ่ะเดิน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 อ่ะเดินเดินเดินอ่ะเดินเลยเดินเลยเดินเลย
ยกได้เหมือนกัน
เดินเดินเดิน
เอาใจช่วยพวงค่ะเป็นพวงลูกโป่งนะคะของท่านรองผู้
รถไม่ก็เขย่าแล้ว
เห็นนะรถ
ไปกัน
เขย่าให้มันหงายขึ้น
ที่มองนะเห็นนะ
เออเดี๋ยวนมมันกออยู่ถูกนมหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองก่อนมองก่อน
พญาช้างนางผมหอมของเมืองเลยเมื่อวันก่อน ในงานอะไรก็ราบรื่นดีหมดนะคะจะยกเว้นป้าแตนที่ต้อง
เห็นไหมชงนมอ่ะ อะไรล่ะ ยามีที่ไหนนะนมอ่ะ
ลอยกระทงลูกโป่งได้
แล้วมาหันมาคบปุ๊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 บคุณย่ามันมีนม
แต่เปิดงานนี่แหละดูสิคะ จะลอยก็ไม่ลอยจะหล่นก็ไม่หล่นตกก็ลอยตกก็แล้วปะโถ
นมอยู่ที่แม่หนูนวด ย่าไม่มีนมไหนมีแต่ขวด มีแต่ขวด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 
มันจะลอยได้ยังไงล่ะคะท่านลูกโป่งกระจิกแต่ใต้ร่างแค่
เตรียมงาน
มีแต่ขวดขวด
นั้นน่ะคงจะโหนป้ายภาพไม่ไหวหรอกนะคะ
ขวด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 อันนี้อันนี้ อันนี้โอ้ย
ค่ะเอามาท่านรองเอาที่
เอาโมโหโมโหจะกินนม
เอา
กินน้ำไปก่อนแล้วกัน
นะคะ
อยากรวดเร็วเลยน้ำเนี่ยน้ำอยู่ตรงนี้
โอ้
น้ำอยู่ตรงนี้เอง
นะคะลงทุนงานมาตั้งเยอะต้องลงทุนลูกโป่งอีกสักหน่อยนะคะคุณค่ะเอาเอาใจช่วยคุณผู้ชายมาสองรายแล้วนะคะรายสุดท้ายบอกไม่ต้องช่วยค่ะเพราะว่า
ไม่เอาเลยพี่บอกกันพี่
ค่ะ
โอ้ย หนูเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง
สองล้อคันนี้นะ
ถ้าหนูจะกินหนูต้องให้ได้กินทำใจ
แดงแกยินดีนำเสนอที่สุดเลยล่ะค่ะ แกว่าเป็นสองล้อสุดล้ำนำสมัย
ถ้าหนูจะเอาอะไรหนูต้องเอาให้ได้ทำใจ
เคลื่อนไหวสุดแรงที่สง่างามที่ยิ่งได้รางวัลได้ออกทีวีประเทศของเขาด้วยแล้ว
ถ้าทำใจหนูแล้วหนูจะไม่ร้อง
นานแล้ว
กลายเป็นสองเท่าเลยล่ะครับแถมยังเกทับจักรยานธรรมดาด้วยว่า แต่เดิมๆมาทิ้งไปเถอะ
เลี้ยวทั้งสองล้อเคยไหม
ขี่ของถนนดีกว่านะจ้า เอ๊ะจะเชื่อแกดีไหมเนี่ยอ้าวเชื่อไม่เชื่อก็เล่นเอาขาโจน่ะเอิงไปเลยล่ะน้อง แหมแกสุดยอดจริงแต่พี่หนวดคะพี่หนวดยกล้อ บี เอ็ม เอ็กซ์ เหมือนเด็กแถวบ้านได้หรือเปล่าเออ อ้าวกองกองวันนี้นะคะ
งงไหมเลี้ยวได้สองล้อ
ได้ใจมากๆค่ะ
เลี้ยวได้ทั้งสองล้อเลย
ล้มเหลวไม่กลัวกลัว
ยกได้ยกยังไง
เลี้ยวล้อมันเลี้ยวได้ทั้งสองล้อมันจะวิ่งทะแยงเอียงไงก็ได้
คุณรัตพร ผู้ที่ระเบียบ
ปกติล้อหน้าเลี้ยวล้อเดียวนะล้อหลังตรง
ชุมพรค่ะ
พอได้เลี้ยวนะมันจะเลี้ยวงี้
ขนาดนี้ก็ได้ไปเลยนะคะแล้วโอ้โหได้คุณแองจี้ไปด้วย
อันเลี้ยวงี้ อันเลี้ยวงี้ อะไรงี้
ถามเรื่องเพลงอีกนะคะอ่ะก็ตอนนี้ก็หาซื้อกันได้นะคะออกมาแล้วเรียบร้อย
อะไรเงี้ย เหมือนจะตามที่ แต่พยายามทำได้
ว่าจะเอาลูกวางไงวะเนี่ย
มันทำยาก
ทางอีเมล
เอาลูกนอนกินดีกว่า
ไม่ยอมทำ
ดีเหมือนกันนะคะ
นั่งกินไม่ไหวปวด
สามต่อกับสีสันบันเทิงกันแม่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เออเออเออไม่ไหวไม่ไหว เออเออเออนอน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 กินนอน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 กิน ตายจะเกิดหัวโป๊กข้างฝายจะทำไงเนี่ย แง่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  เออ รู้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 ว่าคุณชายอ่ะขัดใจไม่ได้
ไก่นุ่มสองชิ้นมาคู่กับทูน่าคอนสลัดและเป๊ปซี่ คุ้มในราคาเพียง แปดสิบเก้า บาทวันนี้ถึงสิบแปด
ต้องแพงเหรอ
กุมภาพันธ์นี้
รู้ว่าคุณชายคนนี้ขัดใจไม่ได้
สายการบินไทยแอร์เอเชียพาคุณไปเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ชิพถึงอังกฤษ
แล้วอย่าลืมซื้อรถกินยานะ
เพียงสำรองที่นั่งกับโปรโมชั่นราคาเด็ดสตีวันนี้
ก่อนนอน
แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความโดนใจเชียร์ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาที่